สวัสดีครับผมจาก Humming Car Studio ครับ คลิปนี้จะพาไปชม e300 Coupe ที่เป็นเซตมาจากโรงงาน แต่ว่ามีการอัปเกรดลำโพงใหม่เป็นของ Focal ทั้งเซตที่แบบใส่แทนตรงรุ่นครับ หลายคนคงคำถามครับว่าโหคันนี้ขนาดใส่ Burmester มาแล้วทำไมยังคิดจะเปลี่ยนเครื่องเสียงหรือเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเสียงมีคุณภาพสูงครับ แต่ว่าในแง่ของคนเล่นเครื่องเสียง หรือชอบเครื่องเสียงจริงๆเนี่ยยังไงก็ยังอยากจะอัปเกรดให้ดีกว่าเดิมทีนี้ผมได้มีการถอดตัวลำโพงต่างๆออกมาแล้วเดี๋ยวผมไปดูเลยครับว่าลำโพงในรถเนี่ยกับลำโพงที่เราเปลี่ยนลงไปใหม่แบบ replacement เนี่ยหรือตรงรุ่นของ Focal เป็นยังไงบ้างคอนเซ็ปต์ของ Focal Inside ก็คือเป็นชุดลำโพงนะครับที่ดีไซน์มาสำหรับรถ Benz โดยเฉพาะสามารถใส่แทนแบบ plug and play โดยที่ไม่ต้อง modify ไม่ต้องเจาะไม่ต้องตัดทุกอย่างเสียบแทน แต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ลำโพงกันครับ เอามาดูกันที่ตัวลำโพงเสียงกลางที่มาจากเซตในรถคันนี้นะครับแบบนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นลำโพงแนว OEM นะครับเป็น โครงสร้างเสียงเป็นพลาสติกนะครับแม่เหล็กขนาดเล็กแบบนี้นะครับกรวยด้านหน้าก็ดูประมาณนี้ นะคือดูแล้วค่อนข้างเป็น standard หน่อยคือ OEM ประมาณนึงนะครับ ทีนี้พอมาเปลี่ยนเป็นเรื่องของลำโพงที่เราใส่ลงไปใหม่นะครับ อันนี้ของ Focal ชื่อรุ่น IS MBZ 100 นะครับ สังเกตครับโครงสร้างนะครับสวยมากครับนี่ครับ Flex Cone ครับตัว Spider หรือ Lon เนี่ยทำงานดูโอเค แล้วก็ดูด้านหลังครับนี่นะครับ ชุดโครงสร้างนะครับแข็งแรงเนี่ยอลูมิเนียมครับแม่เหล็กมีขนาดใหญ่ ถ้าเราเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้ผมหยิบให้ดูครับ นี่แบบนี้ครับ เป็นด้านหลังครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือน้ำหนักต่างกันแล้วนะครับ น้ำหนักต่างกันด้วยครับ โครงสร้างก็ต่างกันด้วย คือถามว่าน้ำหนักกับแม่เหล็กมีผลอะไรครับ ก็คือยิ่งโครงสร้างแข็งแรงหรือทำงานดีเนี่ย ก็สามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้มีความไพเราะ น้ำหนักเสียงเสียงกลางที่มีความเด่นที่มากกว่านะครับ นี่คือตัวเสียงกลางใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้ดู tweeter กันครับ จริงๆแล้วชุดของเขาจะมีมาให้เป็นเซตมีพวกตัว cross นะครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กต่างๆ ที่เรียกเสียบแทน เสียบโป๊ะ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 แล้วจบเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่ารถเราจะเสียหายตรงไหนครับ อันนี้เป็น tweeter ที่เขาใส่ลงไปให้ใหม่นะครับ สังเกตว่าดูโครงสร้างหรือชุดปลั๊กหรือเขี้ยวเนี่ย มันอันเดิมอันเป๊ะๆนะครับ เสียบโป๊ะจบ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยแตกต่างกันก็คือของ Focal เองเนี่ยด้วยชื่อแบรนด์ของเขาจากฝรั่งเศสเนี่ยต้องยอมรับครับว่าคุณภาพเสียงของ Focal เนี่ยโดดเด่นมากนะครับ เสียงแหลมเป็นประกาย สามารถไปได้ไกลใครชอบเสียงหวานใสเสียงร้องเด่นๆเนี่ยชุดนี้ใส่ลงไปเนี่ยโหเรียกว่าเปลี่ยนแทนไปเลยนะครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของ center กันบ้าง center กับ rear deck ใช้แบบนี้ครับ อันนี้ฝาของ Focal ครับแบบนี้ คือโครงสร้างคือ OEM ครับเนี่ยพลาสติก พลาสติกแม่เหล็กก็ประมาณเล็กๆ น้ำหนักก็เบาๆนะครับ โครงสร้างโดยรวมเหมือนคล้ายคนกระดาษนะ คือจริงๆเสียงเพราะนะ แต่ว่าพอเรามีชุดลำโพงที่มีคุณภาพ high-end กว่ามาเปลี่ยนใส่ปุ๊บนี่ครับ นี่คือ flex cone ของตัว Focal นะครับผม นะครับดีไซน์สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับแม่เหล็กเนี่ย ถ้าเราได้เห็นน้ำหนักจะบอกเลยครับน้ำหนักแตกต่างกันมากนะครับ แบบนี้ นะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ยืดหยุ่นได้ดีกว่า สิ่งเหล่านี้ครับคือสามารถใส่แทนลงไปแล้วให้คุณภาพเสียงที่แตกต่างโดยที่ทุกอย่างเนี่ยยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม นี่คือชุดคอนเซ็ปต์ของ Focal Inside ของรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเสียงจากรถนะครับผม หลังจากทำการติดตั้งลำโพงลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันก็คือเป็นการใช้งานแบบ basic ก็คือผ่าน Apple CarPlay คือเดิมทีเนี่ยเจ้าของรถคันนี้ปรับพวกแหลมพวกกลางพวกเบสเนี่ยไว้เต็ม max มากๆครับ พอเราติดตั้งชุดลำโพงนี้เราปรับค่าเป็น0แล้วลองฟังกันดูนะครับ track แรกลองฟังเสียงเปียโนครับ ลอง track ต่อไปครับที่มีเนื้อร้องกับเปียโนดูบ้างนะครับ
The beach in the winter, the southerly winds keep returning, the dunes rearranging, constantly seeking out shelter. The seabirds have all become still, huddled like clusters of flowers, and the waves uninviting, crashing their way to the shore. Standing alone.
ลองเปลี่ยน track นะครับ เป็นกีตาร์ดูบ้างครับ
I'm thinking about you. Can't take my mind off the way that you drive me crazy. I wanna be with you. I can't wait to feel your body around me so tight. Taking it easy, cruising the white line, taking the freeway, loving the good times when we're alone and driving into the night. Yo.
ลองเป็น track นี้ดูบ้างครับ เสียงไล่สายครับเสียงโลหะนี่แบบรู้สึกถึงการสั่นเลยนะครับ อีก track กันบ้างครับอันนี้เป็นแบบครบๆฟังเพลงร้องกันบ้างครับสุดท้ายเลย
How cruel and how cold must I be? After all we had, for all those years, how mean and how mad must I seem? After all that's transpired, but love doesn't last forever. And I can't change the way I don't feel, and I can't pretend something that's not real. And I won't say words so untrue, and I don't miss you.
อืม
To stay.
เรียกว่าใส่แทนของเดิมครับ แต่รายละเอียดเสียงนะครับ ปลายเสียงหรือทุกอย่างที่เกิดขึ้นของเสียงเนี่ยมีความเต็มมากขึ้นไพเราะมากขึ้นจริง ๆ ครับ หลังจากฟังเสียงไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครต้องการลำโพงตรงรุ่นของ Benz ที่มากกว่านี้เป็นรุ่นบนกว่านี้เนี่ยที่ Humming จะมีโซนนี้นะครับ เป็นโซนที่คัดเกรดเป็นลำโพงตรงรุ่นแบบ Plug and Play สำหรับ Benz และ BM อย่างเมื่อกี้เนี่ยคันนี้ไม่ได้ใส่ตัว Subwoofer จริงๆแล้ว Subwoofer ของ Benz ก็มีครับ หรือใครต้องการลำโพงที่ดีกว่านี้นะครับรุ่นบนของ Focal เป็นตรงรุ่น Benz หรือ BM ก็มีเช่นกันนะครับถ้าเกิดใครต้องการเปลี่ยนแบรนด์เลยนี่ครับเรามีของ Hertz เช่นกันครับ นี่คือโซนแบบตรงรุ่นใส่ Plug and Play นะครับและถ้าเกิดเป็น BM นะครับเราก็มีทั้งของ Focal และก็ Audison พูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดใครต้องการชุดลำโพงตรงรุ่นนะครับสามารถใส่แทนแบบ Plug and Play โดยที่ไม่ต้อง modify ตัวรถ แต่ได้เสียงคุณภาพที่ดีและแตกต่างกว่าเดิมที่ Humming เรามีหลากหลายให้คุณได้จับจองแน่นอนครับผม ถ้าคุณเป็นคนชอบเครื่องเสียงแล้วมัลติมีเดียในรถยนต์นะครับผม ให้กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe และกดแจ้งกระดิ่ง เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณอัปเดตเทคโนโลยี เพื่อรถของคุณจาก Humming Car Studio ครับ